เดี๋ยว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 เอาละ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  อ่ะสปอร์ตไลท์ครับ
เบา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  เดี๋ยวเดี๋ยว เบาเบาเบาตายเลยสู
ดูดูแลเพื่อนเพื่อนเพื่อนทำด้วยครับ
มันที่ยากเลย มันที่ยากพ่อยากแม่ผมนะ
เอาละเอาละ พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วครับ บาทชมบาทเฮ้ยครับพอแล้วครับพอแล้วครับชมซ้อนชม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 
วิ่ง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 
เออ เออบาทบาท บาทเฮ้ยบาทเฮ้ยบาทเฮ้ย ครับครับครับไม่มีประโยชน์ครับ นี่มันก็ประโยชน์ไอ้เต้บาท